ทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้งานหนังสติ๊กนะคะ ต้องจัดเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน 1 ระบบ 2 ระบบได้นะคะ 1 ระบบนะคะ จะเป็นงานสำหรับหานกนะคะ แต่ถ้า 2 ระบบคุณพี่จะได้ทั้งหานกและหาปลาในตัวเดียวกันนะคะ ตัวที่ตุ่มจับอยู่จะเป็นงาน 1 ระบบค่ะ เป็นงานที่หานกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ 2 ระบบเพิ่ม receipt นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,599 บาท แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น 1,899 บาทนะคะ แล้วก็ 2 ระบบจะอยู่ที่ 2,299 บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ สามารถสอบถามตุ่มมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งฟรีรับประกันสินค้าตลอดสายนะคะ แตกหักเสียหายสามารถเคลมได้นะคะ แกะดูของก่อนได้ ใครอยากได้นะคะ สามารถจัดได้เลยจ้านี่ ท้ายสามารถพับได้นะคะ ให้อุปกรณ์ครบชุดไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มค่ะ ครบจบที่นี่ที่เดียวส่งฟรีนะคะ สามารถเปิดดูของก่อนได้ด้วยจ้านี่ใครจะเอาจัดได้เลยจ้ะ